ค่ะป้าทุนดีก็ใช้สหายคู่ครัวนะคะ คือครกใบเล็กๆอะค่ะ ตำสามเกลอนะ เกือบละเอียดนะ แต่ไม่ละเอียดนะคะ เอ่อก็ หน้าตาก็ออกมาพอใช้ได้อะนะ ค่ะ แล้วสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็จะมี น้ำมันหอย นะคะ เป็นซอสประเภทซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา นะคะ เอ่อป้าใส่เกลือลงไปเล็กน้อยขณะที่ตำสามเกลือเพื่อให้รสมัน เด่นขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่งั้น รสมันจะไม่ค่อย แหลมอะค่ะ ถึงแม้จะไม่เค็มมาก แต่มันก็จะไม่ เป็นรส ทื่อๆป้าว่าใส่เกลือไปนิดนึงนะ โดยธรรมชาติของเกลือมันช่วยชูรสนะคะ ทีนี้ขนาดแค่ไหนอ่ะ ก็ต้องกล่าวเองอะค่ะนะคะ ส่วนหมูนี่ ป้าแช่เย็นเอาไว้แล้วก็เอาหนังออก เกือบเกือบครึ่งกิโลค่ะนะ แล้วป้าก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วอย่าลืมแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้าคลุกให้ดูนะ ใช้ใช้ เอ่อ อันนี้ค่ะ คลุกนะ ไม่อยากใช้มืออะ มันติดมือเหม็นนะคะ แล้วก็ขี้เกียจสวมถุงมือด้วยค่ะ นี่ค่ะ คลุกไปนะคะ ให้ เครื่องปรุง เข้ากันกับหมูอะค่ะ ใจเย็นๆค่ะ อยากจะทานอาหารให้อร่อย ต้องใจเย็นๆนะ ก็คลุกให้เข้ากันสักแป๊บหนึ่งนะ แล้ว ใส่ งาค่ะ งาป้าไม่ได้คั่วนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปสุกพร้อมกันในเตาอะนะคะ ไปสุกพร้อมกันในกระทะนะ ตอนนี้ก็คลุกไปค่ะ คลุกไปจนทุกอย่างเข้ากัน จึงใส่แป้ง นะคะ อร่อยจริงค่ะ ป้าก็จะทาน ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะ ในจังหวัดราชบุรีอะค่ะ เดี๋ยวป้าจะใส่ไว้ ท้ายคอมเมนต์ว่าร้านไหนนะ อร่อยติดลิ้นป้ามานานๆแล้วอะ ไปทานอาหารร้านนี้ทีไรป้าก็จะสั่งทุกทีนะ ฝีมือเขาไม่เคยตกอะค่ะ มาตรฐานสากลจริงๆ อร่อย อร่อยเลิศนะ ป้าแนะนำใครไปก็จะชื่นชอบทุกคนอะ ว่าเขาอร่อยจริงๆค่ะ นะ เดี๋ยวป้าขอตัวคลุกนิดนึงนะคะ คลุกกดๆให้เข้าเนื้อค่ะ ค่ะทีนี้ก็ใส่แป้งนะคะ แป้งไม่กล้าบอกยี่ห้อเนาะ เอาเป็นว่ายี่ห้ออะไรก็ได้ เป็นแป้ง ใส่แล้วทำให้อาหารกรอบตอนทอดอะค่ะ หรือเรียกโดยทั่วไปก็คือแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็คลุกต่อค่ะ เนี่ยค่ะ คลุกจนแป้งกับหมู กับ สามเกลอ แล้วก็ซอสปรุงรสต่างๆเข้ากันนะคะ แล้วก็ซีลปากชามที่ ผสมเนี่ยค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง ถ้ามีเวลานะคะ ถ้ามีเวลาน้อยกว่านั้นก็ตามชอบเลยค่ะนะคะ สักครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้านาที แต่ความคิดของป้านั้นนะไม่ควรต่ำกว่า ครึ่งชั่วโมงนะคะ มันจึงจะเข้าเนื้อแล้วก็ทอดง่ายค่ะ ป้าทุนดีก็หมักหมูไว้นะคะ ข้ามคืนเลยค่ะ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ เช้านี้ก็มาทอดนะคะ ทอดใช้ไฟกลางๆนะคะ ก็คนไว้ค่ะ ระวังงาจะไหม้นะคะ ค่ะ ก็ใช้เวลาทอดไม่นานนักอะค่ะ เดี๋ยวจัดจานแล้วจะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะ กรุณากดไลค์แชร์ติดตามกระดิ่งให้ป้าด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะ โชคดีปีใหม่นะ โชคดีวันคริสต์มาสค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เตรียมมาขอบัวรดน้ำหน่อยครับ นี่ไง พี่บีครับบัวรดน้ำรดเลยกำลังเดือด
เสร็จแล้วค่ะ หมูทอดงานะคะ หมูสามชั้นทอดงาเป็นอาหารซึ่งรับประทานในช่วงซึ่งอากาศเย็นเนี่ย จะอร่อยมากนะคะ ป้าขอบอกว่าป้าไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะไม่ชอบ แต่ถ้าใครชอบน้ำตาลชอบรสหวานก็เติมได้ในช่วงที่หมักหมูนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้อร่อยในเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เทศกาลปีใหม่นะคะ จากป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ